ทำคอนเทนต์อะไรดีนะฮะหลายๆคนอาจจะมีปัญหานะครับเพราะว่ารู้นะฮะว่าทำคอนเทนต์แล้วมันดีนะครับแล้วก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันคิดไม่ออกว่าทำอะไรนะฮะวันนี้ผมจะมา บอกเคล็ดลับง่ายๆให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับก็รีบกดติดตามนะครับหรือว่ากด subscribe เนี่ยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับก่อนที่เข้าเนื้อหานะครับผมฝากหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมนิดนึงนะครับที่ชื่อว่าดังได้ง่ายๆนะครับหนังสือเล่มนี้นะจะทำให้คุณดังได้ง่ายนะครับบนแพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์เลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะฮะ Instagram Twitter พวกนี้ที่คนไทยใช้เยอะๆเนี่ยนะฮะผมบอกไว้ทั้งหมดนะครับและยังมีเนื้อหาเยอะฮะรวมทั้งเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับตอนนี้นะฮะมีคนรับไปแล้วหลายพันเล่มนะฮะ หนังสือนี้ขายดีมากเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับแอดไลน์เลยฮะแอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับตอนนี้ยังมีราคาพิเศษช่วงเปิดตัวแค่ร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้บริเวณคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกง่ายๆนะครับแบบแบบสรุปสั้นๆง่ายๆว่าคุณจะทำคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับซึ่งก็อาจจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะก็คือ คอนเทนต์ ที่ ตัวเองสนใจอยู่แล้วครับ นะฮะ อันนี้ก็สำคัญเพราะอะไรฮะถ้าเกิดว่าบางทีคุณคุณไปดูไปดูคนอื่นนะสมมตินะฮะคุณไปเห็นคนที่แบบว่าทำอาหารแล้วบอกโอ้โหคนดูเยอะจังเลย นะฮะเอ้ยเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ย แต่ คุณไม่ได้ชอบที่จะทำอาหารถึงแม้ว่าคุณจะทำอาหารเป็นนะแต่คุณไม่ได้ชอบนะคุณไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่ แบบนี้ฮะคุณจะทำได้ไม่นาน นะครับทำได้ไม่นานแน่นอนนะครับทีนี้คุณต้องสนใจอยู่แล้วเช่นบางบางคนอาจจะเป็นอะไรฮะอาจจะสนใจเรื่องแมวอย่างเงี้ย บางคนอาจจะสนใจดาราอย่างเงี้ย บางคนสนใจเรื่องกินอย่างเงี้ย นะครับบางคนสนใจเรื่องเที่ยวนะบางคนสนใจเรื่องความรู้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะมันมีเยอะแยะมากมายบางคนสนใจเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับถ่ายภาพเนี่ยก็คือแล้วแต่เลยนะครับต้องเอาเรื่องที่สนใจก่อนถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องสนใจหลายอย่าง นะครับคุณก็ต้องเลือกเอาที่สนใจมากที่สุดนั่นแหละนะครับคนเรามันจะต้องมีมากที่สุดอยู่แล้วแหละ นะฮะทีนี้ของผมเนี่ยอย่างเช่นของผมที่ผมมาให้ความรู้เนี่ยนะครับที่จริง ผมสนใจเรื่องความรู้การทำธุรกิจอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับก็มักจะหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจอยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยสามารถเอามาเอาความรู้ที่ผมไปศึกษามานะครับมาบวกกับประสบการณ์ของผมนะครับแล้วก็สามารถเอามาอธิบายให้เข้าใจในแบบของผมไงผมต้องพยายามว่าในแบบของผมด้วยนะเพราะทุกคนมันจะมีแบบที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีคนที่ชอบผมและก็คนที่ไม่ชอบผมแน่นอนนะคนที่ชอบผมเวลาผมออกคลิปอะไรมานะครับเขาก็จะโอเคขอบคุณสุดยอดละเอียดอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนไม่ชอบก็บอกว่าเพ้อเจ้อพูดมากน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะให้คนชอบคอนเทนต์ของเราไปทั้งหมดนะแต่ก็เหมือนผมตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่หลายแสนนะครับก็น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะหนึ่งล้านซับได้นะครับยังไงช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยจะได้ไปล้านซับเร็วๆนะครับ <laughs> โอเคก็แสดงว่าก็พอเขาเรียกว่าพอยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผมพูดก็มีคนส่วนใหญ่ชอบอยู่นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้คุณก็พูดนะแล้วทีนี้จะจะพูดแบบไหนล่ะอย่างสมมติว่าคุณชอบดาราอย่างเงี้ยนะดาราอะไรดาราจีนดาราเกาหลีนะครับดาราญี่ปุ่นนะดาราอะไรก็แล้วแต่คุณก็เอาเรื่องเรื่องเอาแต่เรื่องดารามาพูดไงก็ดาราก็มีตั้งเยอะแยะโอเคว่าคุณอาจจะชอบดาราแค่บางคนนะครับแต่ไหนๆคุณชอบดาราสมมติคุณชอบดาราเกาหลีอยู่แล้วคุณก็เอาแต่เรื่องดาราเกาหลีมาพูดเลยมีตั้งเยอะแยะใช่ไหมน่าจะมีหลายสิบนะบางทีหลายสิบหลายร้อยคนเอาทั้งทั้งแบบตัวท็อปและไม่ท็อปก็มาเอามาพูดได้หมดนะครับอ่ะเที่ยวเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะสถานที่ท่องเที่ยวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะถ่ายภาพก็มีเทคนิคตั้งหลายอย่างนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องกล้องเรื่องอะไรนะครับเห็นไหมฮะแมวก็มีหลายอย่างให้ให้จะพูดได้นะครับวิธีเลี้ยงนะฮะแมวพันธุ์อะไรบ้างนะฮะของเล่นแมวนะครับหรือว่าบางทีเล่นกับแมวยังไงลักษณะนิสัยของแมวคือมันได้ทุกอย่างเพราะว่าตัวคุณเองถ้าคุณชอบแมวคุณก็ต้องเลี้ยงแมวมาแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมคุณก็จะมีประสบการณ์คุณก็มาแชร์นะครับคุณไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีคนที่รู้กว่าคุณแล้วคุณอายที่จะแชร์นะไม่ต้องฮะเพราะว่าคนที่รู้มากกว่าคุณเขาจะไม่ดูอยู่แล้วพอเข้าใจที่ผมพูดไหมสมมติว่าเขาเปิดคลิปคุณดูเอ้ยฉันรู้อยู่แล้วนะที่อันแรกก็เอ้ยฉันรู้อยู่แล้วก็อาจจะไม่ดูเลยตั้งแต่แรกหรือบางทีเอ๊ะก็พอรู้นะแต่คนนี้พูดโอเคนี่ฉันก็ฟังเพิ่มอย่างเงี้ยนะฮะคุณไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับคุณทำไปเถอะนะครับความเป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่คุณชอบเดี๋ยวก็จะมีคนตามเองนะครับอันนี้ข้อแรกนะอ่าส่วนข้อที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นสำหรับคนที่แบบว่า เอ่อไม่ได้มีอะไรที่ชอบแบบ โดดเด่นมากมายนะครับคอนเทนต์ลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเป็นเหมือนแบบไดอารี่ฮะไดอารี่มันมันก็เหมือนประมาณบันทึกอะ บันทึกประจำวันอะหรือบันทึกประจำสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่ นะครับคุณทำอะไรมาบ้างอะคุณก็แชร์ พูดง่ายๆก็คือปกติแล้วเอ่อคุณอาจจะพูดเฉพาะคนใกล้ตัวใช่ไหมอาจจะพูดกับ คนในครอบครัวอาจจะพูดกับเพื่อนสนิทนะครับหรือว่าอาจจะพูดกับ ญาติสนิทอะไรเงี้ยนะครับแทนที่คุณจะเอาไปพูดอย่างนี้เฉยๆหรือโชว์อย่างนี้เฉยๆคุณก็ เอามาใส่เป็นคอนเทนต์ของคุณได้ คุณคิดอย่างนี้เลยและถามว่า แบบเนี้ยแล้วคนจะชอบไหมมีฮะคุณคุณต้องลองสังเกตเนี่ยจะมีคนลักษณะอย่างเงี้ยนะปกติแล้วถ้าจะสังเกตง่ายที่สุดก็คือสมมุติคนที่เขาเป็นดาราอย่างเงี้ย คือเขาทำอะไรก็ช่างเขาแชร์หมดเนี่ยถูกไหมฮะเขาเขาก็พยายามทำคอนเทนต์ให้แบบว่าหายไปแล้วเรตติ้งจะตกไง เพราะฉะนั้นบางทีแบบว่าแค่ไปกินข้าวที่ไหนก็แชร์นะครับมีอะไรมาซื้อของอะไรมาใหม่ก็แชร์นะบางทีคุณอาจจะแบบว่าเอ้ยได้ ได้เออเคสมือถือหรือกรอบมือถือมาใหม่ นะครับปั๊บวางลงไปนะครับเออแต่ฉันไม่ชอบตรงนี้นะหรือว่าฉันชอบตรงนี้อย่างผมเนี่ยอันนี้ ก็เริ่มไม่ใหม่แล้วนะฮะ คือปกติผมมีลูกไงนะแล้วลูกชอบดูอะไรเล่นเกมหรือว่าดูคลิปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันวางไม่ได้ใช่ไหมปกติเราไปที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ยมันก็ต้องไปวางกับแก้วเนี่ยไปร้านอาหารก็วางกับแก้วเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเนี่ยทีเนี้ยจะมาพกแบบตัวที่วางที่มันต้องมาแปะติดมันก็หนาเกินไปไง นะฮะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็เลยไม่ต้องแปะไม่ต้องพกอะไรทั้งนั้นอ่ะมันอยู่ติดของมันอยู่แล้วอันนี้ติดกับเคสมาเลยอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ตั้งได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ อันนี้ก็แค่แค่แค่ยกตัวอย่างประมาณว่าผมก็แชร์ไป นะครับ ได้ไง หรือบางทีซื้อแก้วมาใหม่ นะครับหรือไปออกกำลังกาย นะครับหรือว่าบางทีทะเลาะกับแฟนมาก็ยังพูดได้เลยนะเออผมก็เห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็ยังยังพูดเรื่องทะเลาะกับแฟนหรือบางที sweet sweetheart กับแฟนหรือกำลังจะแต่งงานมันได้หมดอ่ะเพราะอะไรฮะ มันเหมือนกับถ้าเป็นไดอารี่นี่มันเหมือนกับเขาเรียกว่า เอ่อถ้าจะพูดอีกแนวหนึ่งก็คือมันเหมือน เรียลิตี้โชว์นะครับที่แบบว่าเปิดบ้านนะเปิดบ้านโชว์อะไรเงี้ยแน่นอนว่าคุณอาจจะไม่ต้องไปไปพูดทุกอย่างนะครับเพราะว่าบางเรื่องก็อาจจะมีความลับนิดนึงก็แล้วแต่ นะครับแต่บางคนเขาก็เปิดเผยมาหมดก็มีนะก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีส่วนที่เป็นความลับอะคุณก็อาจจะปิดไว้ได้นะครับมันเหมือนเรียลิตี้เรียลิตี้โชว์อะนะฮะเรียลิตี้โชว์นี่คนดูเยอะนะคนดูเยอะนะเพราะว่าคนชอบความ real นะครับชอบความเป็นจริงนะถ้าเกิดดูละครมันคือการเสแสร้งการการแต่งการแสดงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วมันของคุณมันดูมีอะไรแปลกๆดูมันน่าสนใจนะ นะครับคนก็จะแบบว่าจะเป็นลักษณะนี้ฮะคนที่ชอบดูส่วนนี้นะคนที่ชอบดูส่วนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดูส่วนนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะอาจจะสลับไปสลับมานะครับอันนี้คือคนที่แบบว่างๆชอบแบบว่าโอ้โหดูชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมฮะสองอย่างนี้คุณทำได้หรือยังหรือบางทีฮะคุณอาจจะผสมผสานก็ได้นะผสมผสานเลยบวกเลย ของผมเนี่ยมีไหมผมบวกไหม อ่าผมก็ผมก็บวกหลายอย่างนะผมบวกหลายอย่างผมให้ความรู้ก็มี นะครับผมพูดเรื่องกินเที่ยวก็มี นะฮะเอ่อกินเที่ยวก็มีบันทึกประจำวันนี้ผมอาจจะไม่มีนะเพราะว่าอาจจะไปรวมกับเรื่องกินเที่ยวมันก็คล้ายๆเห็นชีวิตส่วนตัวของผมไปด้วยแล้วนะครับประมาณนี้ผมก็ผสมผสานเหมือนกันนะครับเพราะว่าทำไมต้องผสมผสานฮะส่วนตัวผมนะเอ่อพอดีของผมทำเกี่ยวกับความรู้อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเครียด นะฮะมันค่อนข้างเครียดเสร็จปุ๊บก็เลยอยากให้ ผู้ติดตามของผมนะ นะครับต้องการแบบเหมือนแบบได้ผ่อนคลายบ้างนะเห็นเครียดๆก็เออโอเคมาปล่อยให้เห็นชีวิตบ้างมันจะได้ดูเหมือนแบบคนสนิทกันเหมือนเพื่อนกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรผิดเลยถูกครับสิ่งสำคัญก็คือคุณทำออกมาเถอะฮะ ทำออกมาเสร็จปุ๊บนะฮะคุณจะเริ่มดัง คุณจะเริ่มดังเริ่มมีคนรู้คนรู้จักนะครับบางทีคุณทำงานประจำอยู่ นะครับบางทีคนอาจจะเรียกคุณไปช่วยไปที่ปรึกษาอะไรก็ได้หรืออาจจะขอคุณไปช่วยทำงานเลยก็ได้พาร์ทไทม์หรือว่าอาจจะซื้อตัวไปเลยก็ได้นะฮะเออหรือถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจนะอาจจะมีคนติดต่อขอร่วมทำอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะครับหรือคุณอาจจะมีลูกค้ามากขึ้น นะฮะมันได้หมดอะที่จริงคอนเทนต์เนี่ยมันต้องต้องบวกตรงนี้ด้วยนะว่าอันนี้จะละเอียดกว่า นะครับเพราะว่าในในหนังสือนี้มันมันมีหนึ่งร้อยหกสิบกว่าหน้า นะครับมันพูดในนี้ไม่หมดนะฮะก็รับกันได้นะ ไลน์ แอดวรัทภพนะครับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แอดวรัทภพเนี่ย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับแล้วเดี๋ยวในครั้งต่อไปครับยังจะมีพูดเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องคิดไม่ออกนะทำคอนเทนต์ไม่ออกจะแก้ไขยังไงนะครับยังไงก็ลองติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ